คุณผู้ชมครับวันนี้ภาพยนตร์เรื่อง Four Kings ภาค 2 จะเข้าฉายเป็นวันแรกนะครับเราคงจะไม่สามารถมาโปรโมทภาพยนตร์อะไรแต่อย่างใดได้แต่ทีนี้มันมีความกังวลเกิดขึ้นนะสิครับถ้าเข้าฉายวันแรกแล้วอาจจะนำไปสู่การทะเลาะวิวาทอีกหรือไม่ความกังวลนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับสะท้อนผ่านทางผู้บริหารของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาก็ต้องไปประชุมร่วมกับทางตำรวจเพื่อที่จะกำหนดมาตรการในการเฝ้าระวังติดตามแล้วก็รับมือเบื้องต้นจะมี6มาตรการด้วยกันนะครับ
ค่ะ
จากการวิเคราะห์เนื้อหาภาพยนตร์ Four Kings ภาค 2 ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับนักศึกษาอาชีวศึกษาที่ออกแนวบู๊ตลอดทั้งเรื่องนะครับแล้วก็มีคติสอนใจในช่วงท้ายเรื่องได้ถูกนำมาพูดคุยในวงประชุมเพื่อที่จะกำหนดมาตรการร่วมกันระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาลและตำรวจภูธรทั่วประเทศรวมถึงเครือข่ายสถานศึกษาผู้ปกครองและศิษย์เก่าเพื่อที่จะวางมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันเหตุความรุนแรงทะเลาะวิวาทช่วงที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉาย วันนี้วันแรกด้วยนะครับ
ค่ะ
นายทวีศักดิ์คิ้วทองผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาบอกว่าได้กำหนด6มาตรการเพื่อรองรับสถานการณ์แล้วนะครับเช่นประสานตำรวจท้องที่ประชุมวางแผนป้องกันเหตุร่วมกับห้างสรรพสินค้าหรือโรงภาพยนตร์ที่ฉายภาพยนตร์เรื่องนี้ จัดกำลังครูปกครองไปเฝ้าระวังเหตุร่วมกับตำรวจหน้าโรงภาพยนตร์เลยครับตั้งแต่เริ่มฉายจนสิ้นสุดการฉายตลอด1เดือนนับจากนี้นะครับและยังมีการจัดตั้งกองอำนวยการร่วมประชาสัมพันธ์ให้นักศึกษาได้รับทราบถึงการไม่ใช้ความรุนแรงและทำความเข้าใจกับศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันที่จะไปรวมตัวกันเข้าชมภาพยนตร์เป็นหมู่คณะให้รักสถาบันในทางที่ถูกต้องครับ
นะครับ หรือจากการพบเห็นจากการรายงานอะไรมาก็ดี ก็ขอให้แจ้งกับทางศูนย์ความปลอดภัยและทางเจ้าหน้าที่พี่ๆตำรวจนะครับ ในแต่ละพื้นที่นะเข้าไปป้องกันนะครับ เหตุให้เร็วนะครับนะก็อาจจะใช้เครือข่ายของพวกเราที่มีอยู่นะครับ เป็นเครือข่ายตาสับปะรด นะวินมอเตอร์ไซค์ท่ารถท่าเรือนะครับ หรือหน่วยงาน ในภาคภาคีเครือข่ายที่เรามีอยู่คอยกันเฝ้าระวัง
ขณะที่พลตำรวจตรีชรินทร์โกพัตตารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่าตำรวจมีแผนเฝ้าระวังจุดเสี่ยงกว่า 200 จุดนะครับมีทั้งจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันได้รวมถึงจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นบริเวณใกล้เคียงหน้าห้างสรรพสินค้าหรือว่าโรงภาพยนตร์ที่เข้าฉายตลอดระยะเวลา1เดือนนับจากนี้รวมถึงจุดที่ตำรวจจะไปวางกำลังโดยใช้กำลังพลจากชุดควบคุมฝูงชนไปสแตนบายอยู่ตามเส้นทางเสี่ยง 11 จุดที่มีสถาบันการศึกษาตั้งอยู่ซึ่งเคยเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันมาก่อนเพื่อที่จะลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดด้วยครับ
อยากจะสอบถามคุณผู้ชมเหมือนกันนะคะรวมไปถึงคุณพิมพิมลแล้วก็คุณเชอสารช่วงนี้ใส่หน้ากากอนามัยกันไหม
อืม
อ๋อ
หรือว่ากลับมาใช้ชีวิตกันปกติแล้วไม่ค่อยติดหน้ากากอนามัยกันสักเท่าไหร่
เอาจริงๆ ค่อนข้างละหลวมอยู่นะคะค่ะ
ค่ะก็ต้องออกมาเตือนกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวนะคะทางกรมควบคุมโรคบอกนะคะว่าตอนนี้ก็พบคนที่ติดโควิด
ครับ
-19 เพิ่มมากขึ้นค่ะแล้วก็กรมควบคุมโรคเองก็บอกนะคะบอกว่าอยากจะให้ประชาชนนั้นป้องกันตัวเองเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีผู้ป่วยในโควิดมากขึ้นหลังจากที่เข้าสู่หน้าหนาวนั่นเองค่ะ เพจไทยรู้สู้โควิดยังอยู่นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ยังอัปเดตอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเขามีการรายงานสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด -19 เป็นรายสัปดาห์ค่ะเป็นการแจ้งเตือนให้กับประชาชนรับทราบสถานการณ์เพราะยังมีประชาชนบางส่วนสนใจติดตามแล้วก็แสดงความคิดเห็นว่ามีผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มมากขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ กรมควบคุมโรครายงานสถานการณ์โควิด -19 ในไทยบอกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาวันที่ 20 ถึง 26 พฤศจิกายนมีรายงานผู้ติดเชื้อรวม 480 คนเฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 69 คนมีรายงานผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ 2 คนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนเล็กน้อยสอดคล้องกับการคาดการณ์โรคว่าจะมีแนวโน้มพบผู้ป่วยมากขึ้นค่ะนายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถยากรรักษาราชการแทนอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกนะคะว่าโควิด -19 ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนก็เริ่มมีแนวโน้มพบผู้ป่วยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นก็เป็นไปตามคาดการณ์แหละค่ะผู้ป่วยส่วนใหญ่อาการน้อยยังคงเป็นสายพันธุ์โอมิครอนนะคะขอให้ประชาชนทำตามมาตรการป้องกันโรคทางเดินหายใจอย่างเคร่งครัดถ้าหากว่าไปพื้นที่ที่แออัดมีผู้คนหนาแน่นก็อาจจะต้องใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ต้องใกล้ชิดกับผู้ป่วยกลุ่ม 608 เนี่ยก็คงจะต้อง ล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็ถ้าหากว่า พบว่ามีอาการป่วยมีอาการผิดปกติเนี่ยต้องตรวจ ATK นะคะส่วนกรณีพบการระบาดของโรคติดต่อทางเดินหายใจเป็นวงกว้างแล้วก็มีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆในพื้นที่ทางตอนเหนือของจีนเนี่ยค่ะตั้งแต่ตุลาคมที่ผ่านมาหลายประเทศให้ความสนใจต่อข่าวนี้นะคะกรมควบคุมโรคบอกว่าก็ได้ติดตามสถานการณ์เหมือนกันแล้วก็องค์การอนามัยโลกเปิดเผยนะคะว่าทางการจีนได้แจ้งสาเหตุที่ทำให้เกิดการระบาดของโรคติดต่อระบบทางเดินหายใจพบว่ามีการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยเชื้อก่อโรคทางเดินหายใจที่เคยมีรายงานแล้วอย่างเช่นเชื้อไมโครพลาสมาไข้หวัดใหญ่ไวรัส RSV ไวรัสอะดีโนโดยพบผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นเด็กเล็กและข้อมูลจากการสอบสวนโรคไม่พบไวรัสสายพันธุ์ใหม่ค่ะ